สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มาอีกแล้วนะครับผมกับเหรียญนะครับ ช่วงนี้ อาจจะเบาเรื่องเรทไปหน่อยนะครับ มาทางเรื่องเหรียญเพราะตอนนี้ผมเพิ่ง เปิดเพจนะครับผม เอ่อ สร้อยคอ พร้อมเลี่ยม พร้อมขึ้นคอนะครับ แท้จากวัดแน่นอน ทำเพจ ทั้งเฟซทั้ง ไอ จี ขึ้นมานะครับเผื่อเพื่อนๆถามกันมาเยอะ นะครับว่ามีพร้อมขึ้นคอไหมพร้อมขึ้นคอไหม ผมก็เลยทำให้เลย ราคาไม่แรงเบาๆนะครับ แท้แน่นอนจากวัดทุกองค์นะครับผม ใน ไอ จี ในเฟซผม โอเค มาดูเหรียญแรกกันเลย วันนี้เป็นกฐินหกสามนะครับผมหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ หน้าใหญ่หน้ายักษ์ งดงามนะครับ สวยงามเลยเหรียญรุ่นนี้ นะครับ นี่ดูกันชัดๆใส่กรอบแล้วยิ่งสวยเลยนะครับ ดูหลังเหรียญ นี่ ไก่นะครับกฐินหกสามชัดเจน สวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้ ชอบนะครับ ราคาโอ้โห ก็ เริ่มไปนะครับ จอจองไม่ได้เลยกฐินจากวัด ก็ไม่เป็นไร มารอแบ่งเอาจากพี่ๆแล้วกัน นะครับผมผ่านไปเหรียญแรก อ้าวไม่เสียเวลาเหรียญต่อมาเลย นะครับ เป็น นี่ เหรียญเดียวกันสองเนื้อ เลี่ยมสองแบบให้ดูนะครับผม กฐินนะครับผม วัดหัวคุ้งรวยทวีคูณ ก็ทั้งแบบ ฝังเพชรกับแบบกรอบลงยานะครับ เนื้อทองแดงกับเนื้อ ทองทิพย์ทองฝาบาทนะครับผม สวยนะครับเหรียญรุ่นนี้ รวยทวีคูณก็เอามาให้เพื่อนๆดู นะครับผม เลี่ยมสองแบบเลยสองราคาแล้วแต่คนชอบ พร้อมสายห้อยคอ ใหญ่ๆใส่สบายนิ่มๆนะครับ สายก็ มีให้เลือกสองแบบ เชือกธรรมดากับแบบ อย่างที่เคยลงมีสแตนเลสนะครับแบบนี้ นี่ อย่างเงี้ยให้ดู อ่าอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค หน้าเหรียญ นะครับ ทองแดงและทองทิพย์ดูหลังเหรียญบ้าง นะครับ ก็ สวยงามทั้งคู่แหละครับ แล้วแต่ว่าชอบสีไหน แค่นั้นเอง นะครับผมเอามาแบ่งกันดู เหรียญแท้เป็นยังไงศึกษาหาความรู้กัน นะครับผม สนใจบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้ ไม่ได้สนใจบูชาก็ แบ่งๆกันดูไปนะครับผม โอเค ผ่านไป มาอีกเหรียญหนึ่งที่เนื้อล่างๆ แต่ผมชอบนะครับ พอดีผมเกิดปีมะโรงก็เลยชอบ มังกรคู่นะครับผม สวยนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก นี่ข้างหลัง ก็มีครบนะครับ มีไก่ นะครับมีปีเสีย มังกรคู่นี่เป็น เหรียญที่สวยมาก นะครับผม นี่งดงาม นะครับ รวยทวีคูณ นะครับ คิดว่า ไม่น่าจะจำผิดนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอส่องเพื่อความชัวร์ ไม่ได้หยิบนานเหรียญนี้นะครับ โอ้ยขอโทษเลยครับไม่ใช่รวยทวีคูณ มึนดูเหรียญมากรวยรับทรัพย์ มังกรคู่นะครับนี่ พร้อม เลี่ยม กรอบทองสูตรลงยานี่ นี่สร้อยที่บอกนะครับ มีทั้งหนึ่งห่วง มีทั้ง หน้าหลังโดยปกติที่ร้านผมตัวผมผมชอบห้อยหน้าหลัง นะครับก็จะดูไม่เยอะไป เท่ดีด้วยหน้าหนึ่งองค์หลังหนึ่งองค์ ที่ร้านเราก็มีทั้ง หนึ่งองค์สององค์นะครับ เนี่ย แล้วก็มี ถ้าเต็ม สูตรเลยก็ จะมี ตะกรุดด้วย นะครับอย่างนี้นี่ นะครับนี่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับนี่ อันนี้คือชุดใหญ่ ก็คือหน้าหนึ่งองค์หลังหนึ่งองค์นะครับอันนี้ปิดตา นะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม จับกับ ตะกรุดนะครับของ เอ่อหลวงพ่อเปิ่นนะครับผม บางพระนะครับตะกรุด ทุกอย่างมาจากวัดหมดไม่ต้องห่วงนะครับ นี่มีปั๊มหมดทุกอย่าง นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆโอเค นะครับ พระแท้แน่นอนนะครับ ราคาเบาๆ สวยนะครับ ก็ เริ่มไม่ค่อยเห็นละ เหรียญรุ่นนี้ นะครับผม ก็มีหลายเนื้อนะครับ เนื้อล่างๆก็สวยครับแล้วแต่กำลังทรัพย์ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับผม โอเคฝากไว้กับอีกหนึ่งเหรียญ ก็ แท้ทันหลวงพ่อเนาะ นี่ศรฤทธิ์นะครับปีห้าเจ็ดของพ่อรวยวัดตะโก ใส่กรอบให้พร้อมเหมือนเดิม นะครับนี่ ก็กรอบก็หายากหน่อย นะครับ ราคาเบาๆนี่ ใส่สร้อยปุ๊บ นะครับ ก็ พร้อมห้อยได้เลย ผมชอบเป็น เชือกเส้นใหญ่นะครับ ก็ใส่แล้วก็สบายหน่อย อ้าวมาดูหลังเหรียญกัน นี่ ก็ งดงามนะครับ ยันอักขระของหลวงพ่อรวย นะครับ ปลุกเสกเต็มวาระ ศรฤทธิ์รวยรวยรวย นะครับผม โอเค เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปวันนี้ก็ ปิดไปด้วย เหรียญ นะครับ ห้าเหรียญแต่ว่าสี่รุ่น นี่นะครับผม ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เอามาฝากให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆดูกัน นะครับผมไว้แบ่งแบ่งปันความรู้ ว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับผม ถึงแม้จะใหม่ก็เป็นพระแท้เหมือนกัน ก็ออกมาจากวัดแท้แน่นอนนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากเช่าหาบูชาก็ทักมานะครับ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ